สวัสดีครับ ผมอ่านเอง วันนี้ผมจะมาเปิดตัวรายการใหม่ที่มีชื่อว่า คุณพี่เอาอะไรมาให้ผมอ่านครับเนี่ย เป็นรายการประมาณว่า ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ผมรู้จัก ให้พวกเขาเหล่านั้นช่วยส่งหนังสือสักหนึ่งเล่มให้ผมอ่าน โดยที่ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะส่งหนังสือเรื่องอะไรมาให้ผมอ่านกัน โดยประเดิม EP แรกเป็น EP พิเศษ เนื่องจากจะใกล้สิ้นปีแล้ว ผมก็เลยได้ชวนเหล่า Family มาร่วมทำกิจกรรมแลกของขวัญกัน โดยคอนเซปต์จะมีประมาณว่าจะมีการสุ่มจับรายชื่อ โดยถ้าสุ่มจับรายชื่อได้ชื่อคนไหนก็ต้องส่งหนังสือให้คนนั้น โดยที่คนคนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าผมจะส่งหนังสืออะไรไปให้เขาอ่าน และผมก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งหนังสือเรื่องอะไรมาให้ผมอ่านเช่นกัน โดยรายละเอียดนั้นก็ไปฟังจากคุณโอ๊ตจากช่องสนองนิดได้เลยครับ
เฮ้ยทุกคนคริสต์มาสปีนี้นี่มีใครแบบมีแผนทำอะไรหรือจะไปไหนไหมฮะ
หืม เฮ้ยผมกะว่าจะไปโบสถ์ผมไปโบสถ์เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ไปกับใครครับ
ไปกับผู้หญิงเอ้ย
เฮ้ย
ไปกับเพื่อนผู้
เฮ้ย
เฮ้ย
หญิงไปกับเพื่อนผู้หญิงไปกับครอบครัวอะไรอย่างงี้เออ
อืม อืม อืม
แล้วปกติคุณโอ๊ตไปโบสถ์นี่เอาถุงเท้าไปแขวนแบบรอของขวัญอะไรอย่างนี้ไหม
เอาไปแขวนทำไมอะ
เอ้ารอของขวัญไงแบบเผื่อมีใครเอามาให้
ซันต้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีอยู่จริงนี่
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เพิ่งรู้
โอ้โห
โอ้โหความรู้ใหม่เลย
จริง
ผมรอซานต้ามาทุกปี
ใช่
โอ้โหดับฝันปะเนี่ย
โอ้โหผมใจสลายอะคุณโอ๊ต ซานต้าไม่มีจริง
ร้องไห้นะตาไม่
What the
โอ้ไม่เป็นไรนะฮะ อย่างน้อยพวกคุณก็รู้ว่าซานต้าไม่มีจริงถึงอาจจะไม่ได้ของขวัญจากเขาแต่เรามาหากิจกรรมเล่นอย่างเช่นประมาณแลกของขวัญดีไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ยังไงฮะไหน
ไม่ได้นะได้นะ
คือมันคือยังไงมันคือยังไงผมรู้สึกสนใจเลย
ผมได้นะ
ผม ประมาณแลกของขวัญแบบ buddy brother ประมาณว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราได้ของขวัญจากใครแล้วก็คนที่ได้ของขวัญจากเราเขาก็ไม่รู้ว่าเราใส่อะไรไปให้ประมาณเนี้ยครับ
โอ้ย
อ๋อเฮ้ยสนสนสน
มัน โอ้ยแบบกึ่งกึ่งกล่องสุ่มด้วยป่ะ
น่าสนใจ
ประมาณนั้นครับ
โอ้ยเอาอะเฮ้ยน่าสนใจ
อุ้ย
อุ้ย
ได้ Content ทำคลิปคนละหนึ่งด้วยโอ้โห
เออโหอันเนี้ย 300 IQ 300 IQ
คุ้มคุ้ม คุ้มเลยคุ้มเลย
เอาดีเอาดีผมเอาด้วยผมเอาด้วยถ้างั้นอ่ะ
เอาด้วยฮะ
ผมบวกหนึ่ง
ผมบอกสองก่อนเลย
บวกหนึ่งครับ ให้ผมบวกสามเลยแล้วกัน
อ่ะใครบวกมาอย่าบวกด้วย
เอามาดี
อ่ะผมเอาด้วยคอนไหน
เออ เฮ้ย
มันจะไปจบตรงไหนเนี่ย
<laughs>
จบไม่ลงจบไม่ลง
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไปตกลงกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะเล่นกันยังไงนะครับไอ อันนี้เรียกว่า Content อะไรนะ
อ่าจับฉลาก
ยังไม่มีชื่อ <laughs> เอาเป็นว่าเรียกชั่วคราวนะครับว่า Gift Box ละกัน เรียกไปก่อนเดี๋ยวคิดชื่อออกค่อยตั้งทีหลัง ครับ ก็คือคุยกันแล้วนะครับจะประมาณว่าเหมือนอย่างที่คุณอ่านจบบอกเลยก็เหมือนเล่น buddy แลกของขวัญกันนะครับโดยที่จะมี คนหนึ่งนะครับจับสลากว่าจะได้ใครเป็นคู่ buddy นะครับแล้วก็ต้องเลือกของใส่ในกล่องส่งไปให้ buddy คนนั้นนะครับโดยที่คนที่รับของเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับว่าใครอ่ะ ใครจะส่งของมาให้นะครับแล้วของในกล่องก็จะเป็นความลับแล้วก็เปิดกล่องแล้วก็เหมือน กล่องสุ่มด้วยประมาณนั้นเล่นเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ แล้วก็จะวน loop เป็น circle อย่างนี้นะครับวนเป็นงูกินหางกัน ก็ประมาณนี้โดยของที่เราจะแลกกันนะครับหลักๆเลยก็ ในกล่องหนึ่งอย่างนะครับจะต้องเกี่ยวกับมังงะ light novel หรืออนิเมะก็ได้นะครับแล้วอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันผมบอกเลยนะบันเทิงนะครับผมเอาจริงด้วย <laughs> ผมใส่สุดนะ ใครได้ของผมผมบอกเลยระวังตอนเปิดให้ดี
ใส่งูเข้าไปด้วย
เฮ้ย <laughs> เล่นแรงไปนั้น
สวัสดีครับ กลับกันมาอีกแล้วนะครับ กับผมมนมน แล้วก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการ unbox กล่องปริศนา จะเป็นเรื่องอะไรกันนั้นเราไปชมกันเลย
งั้นเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ โอ้มีเขียนโน้ตไว้ด้วยขออ่านหน่อยละกัน สวัสดีครับคุณอ่านจบหวังว่าจะอ่านออกนะครับ ผมเลือกเรื่องนี้มาให้ถึงอาจจะไม่ใช่แนวคุณ แต่เรื่องนี้คือของดีมากก็อตเทียของผมลองเอาไปอ่านดูนะ แนวเรื่องจะเป็น comedy ดราม่า จากคุณ PG อ๋อแสดงว่า คุณ PG จากช่อง PG Manga เป็นคนส่งมานะครับ ผมจะบอกคุณ PG อย่างนี้เลยว่า เรื่องนี้ผมเล็งมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้อ่าน เพราะฉะนั้นแล้วจะบอกไม่ใช่แนวผมก็ไม่เชิง เล็งอยู่ครับขอบคุณมากครับที่ส่งเรื่องนี้มาให้อ่านครับขอบคุณมากๆเลยครับ โอเคเราไปดูเล่มต่อไปกันเลยครับ โดย เล่มต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องโตเกียวบาเบลนะครับ ส่วนคุณ PG ก็จะเขียนโน้ตประมาณว่าผมอยากแบ่งปันมังงะเล่มน้อยๆแนวแอคชั่นดีๆเล่มจบน้อยๆให้คุณอ่านจบลองอ่านดูครับ ผมจะบอกคุณ PG อย่างนี้เลยว่าผมมีเรื่องนี้แล้วครับแต่ยังดองอยู่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่าขอบคุณมากๆที่ส่งเรื่องนี้มาให้ เพราะถ้าคุณ PG ส่งเรื่องนี้มาให้แสดงว่าเรื่องนี้ก็น่าจะดีแต่เสียดายที่ว่าผมมีแล้ว ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากเลยครับ อุ๊ย มีการ์ดด้วย อ๋อเรื่องนี้ก็จะเป็น การ์ด จากเรื่อง Chainsaw Man นะครับน่าจะเป็นลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นตัวเอก ที่มีชื่อว่าเดนจินะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นชื่อเปล่าแวบๆเนี่ยโอเคก็ ต่อไปก็จะเป็นภาพการ์ดเหมือนกันจากเรื่อง Spy X Family เป็นอาจารย์ เอเลแกนนะฮะใช่ไหม ชื่อว่าเฮนรี่ เฮนดิสัน น่าจะประมาณนี้ฮะนี่เฮนรี่เฮนดิสันโอ้ การ์ดค่อนข้างสวยชอบเลยฮะ ต่อไปก็จะเป็นโปสการ์ด ไคจู8เรามาดูเล่มต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวนะ ผมนึกว่าคุณ PG ส่งแค่เล่มหนึ่งป้ายยามาให้ผมอ่าน นี่คุณ PG ส่งมาเป็นเซตให้ผมอ่านเลยเหรอ ขอบคุณมากครับแต่อย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้ผมมีครบเซตแล้วแต่ไม่เป็นไร ในเมื่อคุณ PG ส่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะหา กิจกรรมดีๆแจกคนดูก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นแล้วกดติดตามไว้นะครับ นี่เล่ม2นี่เล่ม3เรามาดูเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเล่มต่อไปก็มีชื่อว่า โยฮาบันทึกปฏิบัติการเหนือน่านฟ้าเพิร์ลฮาร์เบอร์ซึ่งเนื้อเรื่องเรื่องนี้น่าจะแต่งมาจากเกม Nier Automata นะครับ ซึ่ง Nier Automata ผมก็ไม่เคยเล่นนะแต่เขาดัดแปลงมาเป็นมังงะแล้วก็ เนื้อเรื่องก็น่าจะ สนุกนะครับ ไว้เดี๋ยวเราอ่านนะฮะ โอเคเรามาดูเรื่องต่อไปกันเลยครับ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนั่นก็คือเกิดใหม่เป็นขุนนางขึ้นเป็นใหญ่โดย skill ประเมินซึ่งผมจะบอกคุณ PG อย่างนี้นะครับว่าผมมีแล้ว แต่ไม่เป็นไรขอบคุณมากนะครับ ซึ่งคุณ PG ก็ส่งมาทั้งหมด2เล่มด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องนี้ก็ไม่มีโน้ตก็ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับสรุปว่า ผมสรุปให้เลยนะครับว่า คุณ PG ส่งของสะสมมาทั้งหมด3ชิ้นนะครับก็คือ เป็นการ์ด2ใบนะครับจาก Spy X Family จาก Spy Family และก็ Chainsaw Man นะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งจะเป็นโปสการ์ดของทางสยามอินเตอร์ที่เขาส่งมานั่นก็คือ ไคจูหมายเลข8นะครับ แล้วก็จะบอกอย่างนี้ว่า นี่ การ์ตูนครบเซต การ์ตูนครบจบ เรื่องแรกก็คือ โตเกียวบาเบลนะครับมีทั้งหมด3เล่มนะครับซึ่ง ผมบอกว่า ผมมีแล้วนะครับคุณ PG และก็ เกิดใหม่เป็นขุนนางขึ้นเป็นใหญ่โดย skill ประเมินส่งมาให้ทั้ง2เล่ม ผมก็บอกอย่างนี้ว่าผมมีแล้วนะครับคุณ PG แล้วก็เรื่องนี้ที่ส่งมานะครับก็คือโยฮาบันทึกปฏิบัติการเหนือน่านฟ้าเพิร์ลฮาร์เบอร์ซึ่งเรื่องนี้ ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่เนื่องจากว่ามีคนพูดว่าเกม Nier Automata เนื้อเรื่องค่อนข้างดีไว้เดี๋ยวผมลองอ่านดูแล้วกันเพราะว่า character design ก็น่าสนใจดีนะครับไว้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวลองอ่านดูครับ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวที่ค่อนข้างที่จะถูกใจนะ เพราะผมเล็งแล้วว่าเรื่องนี้ น่าสนใจเพราะว่า คุณโบคุโนะมังงะ เขาก็ป้ายยาเรื่องนี้มาไว้เหมือนกันว่าเรื่องนี้ค่อนข้างดี ป้ายยามานานแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสได้อ่าน ซึ่งคุณพีจีส่งมาให้ก็ขอบคุณครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณพีจีมากๆเลยครับที่ส่งมังงะและของสะสมเหล่านี้มาให้ผมนะฮะ ผมจะบอกอย่างนี้เลยว่า รู้สึกละอายใจจัง คนที่ได้ของผมน่าจะน่าเศร้าน่าดูนะฮะ สำหรับอยากรู้ว่าถ้าเป็นใครนะครับก็ ไปลองติดตามดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับผู้โชคร้ายในครั้งนี้ที่ผมดันสุ่มรายชื่อได้ คนคนนั้นนั่นก็คือ พักสักครู่ครับ โทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่ คนคนนั้นนั่นก็คือ คุณลีจากช่องคุณลีมังงะนั่นเอง ซึ่งผมก็ได้ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของคุณลี ก็ได้รู้ว่า ช่องคุณลีนั้นน่าจะชื่นชอบการ์ตูนแนว love comedy เป็นหลัก รองลงมาก็น่าจะเป็นการ์ตูนดีๆที่อ่านแล้วได้ข้อคิด หรือไม่ก็เป็นแนวการ์ตูน dark ไปเลย ซึ่งผมก็ไม่ค่อยสันทัดแนวการ์ตูน love comedy สักเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวจะซื้อไปอาจจะไม่ถูกใจคุณลี เพราะงั้นก็คิดอยู่นานว่าจะซื้อเรื่องอะไรให้คุณลีอ่านดี ก็คงจะเป็นแนวที่คุณลีชอบนั่นแหละ ก็คงจะเป็นการ์ตูนดีๆสักเรื่องที่คุณลีอาจจะชอบ แต่ก็แอบกังวลเล็กน้อยว่าคุณลีอาจจะซื้อไปแล้วหรือเปล่า กลัวจะซื้อซ้ำ ก็คิดอยู่นานประมาณ2วินาทีว่าจะกังวลเรื่องซื้อซ้ำไม่ซื้อซ้ำไปทำไม ในเมื่อถ้าเลือกซื้อการ์ตูนดีๆ คุณลีก็อาจจะมีแล้ว งั้นเรามาเวชิก ซื้อการ์ตูนที่คิดว่าคุณลีไม่น่าจะซื้อแน่นอนสิ แค่นี้ก็ไม่ซ้ำแล้ว เป็นไงล่ะ อัจฉริยะไหมล่ะ เพราะงั้นก็เป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องไปรอติดตามหาดูเองในช่องคุณลีว่าผมส่งเรื่องอะไรไปให้คุณลีมังงะอ่านกัน คำใบ้ว่าเป็นการ์ตูนแนวโชว์ และค่อนข้าง dark พอสมควร ผมคิดว่าเรื่องที่ผมส่งไปให้คุณลีน่าจะชอบ หรือไม่ก็เกลียดผมไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปดู reaction ในช่องคุณลีมังงะได้นะครับ ว่าผมส่งเรื่องอะไรไปให้คุณลี และคุณลีจะมีปฏิกิริยาอย่างไรก็ไปติดตามได้ที่ช่องคุณลีมังงะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ต้อง ต้องบอกแบบนี้เลยว่าคุณ PG ส่งมาจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่ส่งทั้งมังงะทั้งครบเซต ทั้งแยกเล่มทั้งเล่มใหม่และของสะสมพวกโปสการ์ดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ซึ่งผมละอายใจตัวเองเหลือเกิน ที่ส่งหนังสือ ไปให้ คุณ Re-Manga นะครับ เพราะฉะนั้นผู้โชคร้ายก็คือคุณ Re-Manga นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมส่งอะไรไปให้คุณลีนะครับ ก็ไปรอดูคลิปจากช่องคุณ Re-Manga ได้เลยนะครับ หวังว่าคุณลีจะให้อภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ